ข่าวด่วนครับทุกคน ทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องมี FC ปสดครับ หลายคนก็ให้นิยามของคำว่า FC ปสดนะครับว่า 1 เลย สร้างความปั่นป่วน สร้างความแตกแยก สร้างความบั่นทอนให้กับศิลปินคนอื่นนะครับ แล้วก็สร้างความไม่สบายใจให้กับศิลปินที่เขารัก หลายคนก็คือตั้งความนิยามไปแบบนั้นนะครับ บอกว่าไม่ประสงค์ดีบ้างแหละสำหรับ FC ปสดนะครับ ถามว่าถูกไหม ถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุดเลย FC ปสดเนี่ยนะครับ สร้างความปั่นป่วน สร้างความแตกแยก แต่ถามว่า FC ปสดเกิดขึ้นกับใคร เกิดขึ้นกับซุปเปอร์สตาร์เท่านั้น เกิดขึ้นกับศิลปินที่โด่งดังมากๆแค่นั้นนะทุกคน ทำไมน้องอุ๋งอิ๋งต้องมี FC ปสดเพราะอุ๋งอิ๋งมีแฟนคลับนะครับหลายระดับต้องบอกแบบนี้ วันนี้อุ้มอิ่มจะมาให้คำนิยามของคำว่า FC ปสดแล้วกัน ในฐานะที่อุ้มอิ่มนะครับเคยอยู่ในด้อมของซูเปอร์สตาร์เมืองไทยมาก่อน แต่ถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่หลายคลิปที่อุ้มอิ่มพูด จะทราบว่าอุ้มอิ่มเป็นด้อมของศิลปินท่านไหน เป็นดาราท่านไหนที่อุ้มอิ่มเคยอยู่ในด้อม และตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าก็ห่างๆหายไปบ้างเพราะว่ามาติดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละทุกคนนะต้องบอกแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกไปครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยดังมากๆในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วปฏิเสธไม่ได้เลยว่าน้องจะมีแฟนคลับหลายระดับมากๆ ขออนุญาตนะถ้าพูดถึงความเหลื่อมล้ำอุ๋งอิ๋งมีแฟนคลับระดับสูง ระดับกลาง แล้วก็ระดับรากหญ้าน้องมีแฟนคลับทุกระดับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ทุกระดับเลยและมันเกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับศิลปินดาราที่เป็นต้องบอกว่าเป็นถึงขั้นซูเปอร์สตาร์เนาะถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุ๋งอิ๋งอยู่ในจุดนี้แล้ว แล้วก็ถ้าน้องได้ฟังคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์กับอุ๋งอิ๋งมากๆ ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะเจอคอมเมนต์ลบๆ หรือคนรอบข้างน้องที่เจอคอมเมนต์ลบๆพี่อุ้มอิ่มอยากให้อุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัวลอยตัวเหนือดราม่าสิ่งที่ต้องทำก็คือทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด ไม่ต้องอ่านคอมเมนต์เยอะต้องบอกแบบนี้ครับ อย่างที่น้องเป็นอยู่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งคือทำถูกแล้ว ฝึกฝนตัวเองร้องเพลงนะครับฝึกฝนทำผลงานออกมาสร้างสรรค์ผลงานมาเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว FC ปสดเนี่ยอุ๋งอิ๋งอาจจะมองข้ามไปหรือไม่ต้องไปสนใจคือไม่ต้องลดตัวลงมาเล่นกับ FC ปสดพี่อุ้มอิ่มพูดได้แค่นี้ แล้วก็ถามว่า FC ปสดเนี่ยมีผลดีอะไรที่เขามาติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC ปสดเนี่ยเขาจะมาในช่วงที่ต้องลบลาค่าฟันจริงๆ ต้องบอกแบบนี้ ช่วงนี้ก็คือปล่อยให้คอมเมนต์ไปเถอะคอมเมนต์ไปอยากจะไปปั่นป่วนอยากให้อะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจก็พอนะครับ อันนี้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเพราะว่าควบคุมยาก ควบคุมยากมากๆสำหรับ ดังระดับอุ๋งอิ๋งอ่ะควบคุมแฟนคลับยากมากๆโดยเฉพาะแฟนคลับ FC ปสดนะครับซึ่งเกิดขึ้นกับ ซูเปอร์สตาร์เมืองไทยแล้วซูเปอร์สตาร์เมืองไทยเขาลงมาเล่นกับตรงนี้ไหมไม่นะครับ เขาไม่ลงมาเล่นกับแบบนี้นะครับก็คืออยากจะเปรียบเทียบใครอยากจะไปเม้นว่าใครก็ไปแต่ว่า เขาจะอยู่เหนือดราม่าเขาไม่พูดถึงแล้วก็เขา เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเกินคำว่าจะพูดถึงแล้วเพราะว่าควบคุมยากอย่างที่บอกว่าน้องมี FC หลายระดับ FCD ก็คืออยู่ระดับสูงไปเลยระดับกลาง ระดับรากหญ้าเนี่ยอาจจะดีก็ได้คือทุกคนแหละ ร้อยพ่อพันแม่เอาเป็นว่าควบคุมยากนะครับเดี๋ยวถ้าอุ้มที่พูดไปเนี่ยอาจจะเป็นการเหลื่อมล้ำจนเกินไปนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่อุ๋งอิ๋งทำได้ก็คือลอยตัวเหนือดราม่าอย่างที่อุ้มอิ่ม ได้บอกเอาไว้นั่นเองครับทุกคนแล้วคราวนี้ กับการที่อุ๋งอิ๋งเนี่ย โดนเปรียบเทียบในเรื่องของเพลงแน่นอนครับคนดังขนาดนี้โดนเปรียบเทียบอยู่แล้ว น้องโดนเปรียบเทียบในเรื่องของเพลง ก็มีศิลปินบางท่านเนาะที่อยู่ในวงใช่ไหมครับ บอกว่า คือบางคนเอาเพลงน้องไปร้องแล้วเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรคนไม่กล้าเอาไปร้องเพราะว่าโดนดราม่าใช่ไหมครับทุกคนคือถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบเนาะอย่างเป็นเพลงเกาหลีเองเนี่ยอย่างของสมมติว่าพี่ลิซ่าใช่ไหมครับเขาโดนเปรียบเทียบใช่ไหมครับทุกคน สำหรับเอาของลิซ่าไปร้องถูกไหมครับแล้วก็เขาโดนเปรียบเทียบใช่ไหมครับศิลปินเหล่านั้นเขาทำอะไรเขาก็เมินดราม่าเหมือนกันเมินดราม่าเลยอยากเม้นก็เม้นไปอะไรแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพลงของอิงเนี่ยอยู่ในระดับหมอลำอยู่ในแบบว่าคนที่ฟังหมอลำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เอาไปร้อง cover เขาอาจจะไม่ได้ชินกับคอมเมนต์ที่แบบว่าจะต้องมาด่ามาฟาดฟันอะไรแบบนี้ครับทุกคนไปตำหนิเขาว่าร้องไม่ดีแบบนี้ครับทุกคนเขาไม่เข้าใจแบบว่าคือเขาบางคนเขารับไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุ้มอิ่มเนาะอยากให้ศิลปินคือมองข้าม คือถ้าเอาเพลงอุ๋งอิงไปเนี่ยต้องมองข้าม FC ปสดทุกคนคือเกิดขึ้นได้กับ มันเกิดขึ้นได้อะต้องยอมรับตรงนี้นะครับถ้าจะเอาเพลงน้องไปร้องต้องยอมรับว่าต้องมีดราม่าแน่นอนควบคุมยาก จริงๆเอาแบบนี้นะครับปั่นป่วนทุกที่แหละช่องอุ้มอิ่มเองก็โดนแต่ถามว่าอุ้มอิ่มทำอะไรอุ้มอิ่ม ลอยตัวครับลอยตัวเหนือดราม่าเท่านั้นเลย เท่านั้นเลยถ้าน้องอุ๋งอิงหรือว่าศิลปินท่านไหนที่ได้ฟังคลิปอุ้มอิ่มเนาะกับคำว่านิยามของคำว่า FC ปสดเนี่ย หลายคนอาจจะไม่ได้เข้าใจเหมือนอุ้มอิ่มนะครับต้องบอกแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือเป็นคำนิยามของตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองซึ่งหลายคนก็อยากให้พูดถึงอะไรแบบนี้นะครับทุกคน นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คอมเมนต์แบบนี้หนึ่งเลยสร้างแสงได้ คือสร้างแสงให้กับศิลปินได้ถ้าไม่มีคือเงียบเหงานะครับถ้าไม่มี FC ปสดคือเงียบเหงา จริงๆอันนี้บอกเลยนะครับแล้วก็ แต่บางคนเขาแต่จริงๆนะแรกๆเองเราก็เหมือนกัน เราเจอคอมเมนต์ลบๆเจอคอมเมนต์บั่นทอนเราก็หนักใจเหมือนกันครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ว่าไม่ได้อีกนะครับก็คือขึ้นอยู่กับที่ว่าเราเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันมีแรงต้านทานมีรับแรงกระแทกจาก FC ปสด.ได้มากน้อยแค่ไหนเนาะสำหรับศิลปินที่นำเพลงน้องไป cover หรือว่าใครที่ เข้าถึงอุ๋งอิ๋งได้อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือคำนิยามที่อุ้มอิ่มมองเห็นแล้วก็ เล็งเห็นว่าสิ่งที่ต้องทำนะครับต้องเป็นแบบนี้แล้วนะครับนะตอนนี้คือน้องไม่ใช่คือคำว่าหมอลำธรรมดาแล้วนะครับน้องเป็นหมอลำที่โด่งดังมากๆและมีชื่อเสียงมากๆในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่พี่อุ้มอิ่มอยากแนะนำอุ๋งอิ๋งก็คือให้ลอยตัวเหนือดราม่านะครับ ลอยตัวเหนือดราม่า แล้วก็ อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่า น้องมีการพัฒนาน้องเก่งขึ้นเยอะในการตอบคำถามนักข่าวนักข่าวก็จะถามแต่เรื่องดราม่าแต่อุ๋งอิ๋งสามารถข้ามผ่านมันไปได้ตอบได้ทุกคำถามโดยที่น้ำบัวไม่ให้ช้ำน้ำให้ขุ่นนะครับน้องก็สามารถทำได้แล้วก็รักษาน้ำใจ FC ทุกคนนั่นเองนะครับเนี่ยมันคือนี่แหละคำว่านิยามของ FC ปสด.จากที่อุ้มอิ่มอยู่ในด้อมซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งแล้วกันอันนี้พูดชื่อเลยแล้วกันอุ้มอิ่มเคยอยู่ในด้อมของแม่อ้ำพัชราภา นะครับ เคยอยู่ในด้อมของแม่อ้ำพัชราภาเพราะฉะนั้นแล้ว FC ปสด.เอาอ้ำไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ไปด่าแทนอ้ำเนี่ยมีแน่นอนมีเยอะด้วยทั้งประเทศเลยแล้วไม่ใช่แค่ 2-3 คอมเมนต์เป็นพันๆคอมเมนต์นะครับที่คอยปกป้องอ้ำพัชราภาเอาแบบนี้แล้วกันแต่อุ้มอิ่มจะอยู่ในด้อมที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ safe อะไม่ safe แต่ว่าไม่ได้แบบไปฟาดฟันไปด่าอะไรขนาดนั้นไปด่าคนอื่นนะทุกคน เราเป็น FC ที่แบบว่า ขนมส่งขนมอะไรแบบนี้มากกว่านะครับเนาะ มันเพราะฉะนั้นแล้วก็ควบคุมยากอย่างที่บอกนะครับโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ